ในเดบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่สวนเกษตรหรือโรงเกษตรแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นอู่เปนะครับสามตัว นี่นั่งอยู่นี่นะครับจานเอิร์ธสวัสดีครับจานเอิร์ธครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
นี่ <laughs>
นั่งกินกาแฟพี่น้องเอ้ย
กินกาแฟอยุตักธรรมชาติซิวๆมา
แพ้แพ้ แพ้
โอ้
กินกาแฟน้ำกันได้
ย
มากินกาแฟบ่
มานอนเด้อพี่น้องเด้อ
มานอนน้ำกันเด้อ
เออ เย็นสบายด้วยเนี่ย
พี่ <laughs> จานอบจานอบสวัสดีครับจานอบ
ครับผมครับผมครับผมอ่า
ว้า อยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้ยคือแกงแห้งเดี๋ยวมันสิขาดได้
ผู้ใดว่า อันนี้เปเฮ้า จ้างมา
เอ้ยแข็งแข็ง
ผู้ละสองสลึงมาดิ
โอ้ยเอ้ย นอนกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยนอนกันละครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
เออ
มานั่งกินกาแฟน้ำกันอยู่น้ำมันธรรมศาสตร์ธรรมเซอร์ครับ
เออ
กินกาแฟกินกาแฟเลย
มากินกาแฟได้ นี่ได้นี่ได้นี่ได้กาแฟผมกาแฟได้
คุณอยู่ผู้พันพุ่นแล้วกาแฟ
กินบ่ล่ะกินกาแฟบ่ ฮะ
อยู่ผู้พันพุ่นแล้วกาแฟ
<laughs> ผู้ผ่านมึงยังมึงจะไปอ้างอิงเขาหลายโพด <laughs> อ่าครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ Eat Play Travel นะครับ
ก็สิเพื่อรับมันก็สิกาแฟเฮียใส่เจ้าของเลยฮะ
อ่า อย่าเว้าดูคำมันเป็นอีหลีได้แม่ให้มันเฮียใส่เจ้าของไงแม่วะ
หมดจอหำกูบ่
สมมติว่านะสมมติผมเอากาแฟกาแฟวางไว้ตรงท้องใช่ไหม รถนอนฝันว่าแล้วนะ
นอนฝันว่าปีศาจมาบุกเตียงมีคนจะมาขืนขมผม <laughs> ผู้ใดสิมาเห็นน้ำเฮามาที
เห็นแก้วเป็นคนนะในฝันนะ
วันนี้ครับก็มานั่งเขาเรียกว่า อ่านั่งตากอากาศชิลๆผ่านโลกโซเชียลนะฮะ
คุณละ
โลกโซเชียลนะฮะโลกโซเชียลแบบชิลๆนะ
เชื่อเชื่อ
มันยังกันวะเฮ้ย
ได้
มึงพากันมายังเดี๋ยวนี้
ได้กินไอของธรรมชาติแบบเฮียนๆนี่พี่น้องเอ้ย
กินยังกินเหียนเหียนมาดิ
โว้ย กินควันไฟกินหยังก็ว่าไปตัวกินธรรมชาติ
เอาวะติเอาติ
เอ้ยกินแต่แนวเดียวเว้ย โอ้ย
<laughs> คิดแต่เฮ็ดเฮ็ดแต่แนวเดียวล่ะ
เอ้ย
แนวปวงน่ะ
ดนตรีบ่ได้ซ้อมเลยพี่น้องเอ้ย
แนวดิบแนวดีบ่เคยเฮ็ดดอกเฮ็ดแต่แนวปวงเป็นคือเก่าหั่นล่ะ
ดนตรีบ่ได้ซ้อมพี่น้องเอ้ยโควิด
โควิดโควัดมาบัดทีนี้เอาโยกโซดบัดเนี่ย
มานั่งแดกกาแฟเนี่ยมีหวัง โอ้กูว่ามันกินเหล้าน่ากลัว
ผมผมไม่ได้กินเล่นๆนะครับพี่น้อง อันนี้ผมกินแบบว่า
ผมเลิกแล้วเด้อเหล้า
ใช่
ห้ากว่ามัน
ผมผมพวกผมเป็นเด็กถือศีลนะจำไว้
อืม
ฮะ แม่นอยู่บ่
แต่ยามอยากนี่บ่เนี่ย
อ่าอย่าว่ากันเด้อย่ำอยากกระได
โอ้
ก็เป็นบรรยากาศให้ดูนะข้างบนนี้ข้างเทิงอ่ะข้างเทิงนี่เป็นต้นไม้นะครับ
โอ้ข้างบนก็ได้
ข้าง <laughs>
นู่นเป็นต้นบักคอยพุ่น
เอาบ่
ต้นคอยให้ต้น
ไป
ใส่มาเบิ่งข้างเทิงเนี่ยมันคือหยัง
เว้ยอิหยังวะโอ้ใบไม้หล่นใส่หัวโอ้ตกใจ
ใบไม้ร่วงเอามาทำปุ๋ยหอมอะไรนะ
หอมห่วยห่วย
หอมหวยหวย กลิ่นหมวยลอยมา
เว้ย
สาว อะไรนะ นั่นแหละสาวไก่งวงน่ารักหนักนะ อยากเอามาเอามายำปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยปุ๋ย เอาละครับพี่น้องครับติดตามในโลกโซเชียล ช่องอีทเพทาเวลนะครับ ฝากติดตามนำในด้วยครับภาพอาซิแวงครับผมนั่งเปแล้วก็แกว่งโพด โพดดูดูบัดนี้ ถอดแนวชาร์จโทรศัพท์ออกก่อนนะบัดนี้ อืม
อู้เฮียอีหลีพี่น้อง
เมียเลย เฮ็ดจังไดของมันวันนั้น
อู้
กระแพร่บ่
เออมันกินยังกินยังอบกินยัง
กระแพร่ครับกระแพร่
มันกินกับแพ้บัดนี้นี่กระแพ้ไป
โอ้กาแฟโอเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเฮีย
เบิดละ
นี่กระแพ้เบิดยัง
กระแพร่เบิด
เบิดไป
เหลือแต่สีเฮียใส่ของ
เบิดละ
อืม
โอ้
มื้อนี้ล่ะบรรยากาศซิวๆสำบายสำบาย
ทุ่งนา
ถงหน้าจังใด สวนเกษตรไกลหน้าเฮาตัวนี้
น่าจะมีไก่เลี้ยงนะขึ้นชื่อไก่นาแล้ว
เอ้ยสนะเหยียบขี้ไก่ตีอยู่นี่
อืม
ตาบอดบอดเหยียบขี้ไก่เบ้เนาะ
อะไรก็ไม่หมูแล้ว
อืมก็เอาเบิ่งเอาเบิ่งเป็นบรรยากาศเนาะครับอันมาเบิ่งข้างถึงนะครับ
เห็นแต่ขี้ม้าบ่ปุ้ยบ่แห้ง
ข้างบน
ข้างบน
โอ้
เอามาเบิ่งข้างถึงแน่มันมีอีหยัง มีต้นไม้เอ่อต้นไม้นะ <laughs> เอาละครับมื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับผู้ลังคนที่ติดตามในโลกโซเชียลของผมอีทเพทาเวล มื้อนี้ผมจันอบจันเอิร์ดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจันอบ
สวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับจันเอิร์ดครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้กาแฟเฮียแล้วพี่น้อง